เลือกบอกเอาเฉพาะที่รักเคารพสนิทกันจริงๆนะฮะนะครับนะฮะก็อ๋อพิธีกรเยอะเลยวันนี้นะฮะหลายๆคน
เยอะเลย
เดี๋ยวฟังเพลงก่อนสักเพลงก่อนเนาะค่อยคุยกันเนาะ
ครับ
นะอ่ะปีหน้าแต่งแน่นะครับบทเพลง เก่าๆนะครับปีนี้มางานบวชปีหน้าจะเป็นงานแต่งก็ได้นะครับใครจะไปรู้ นะอ้า อ้าวแม่ นะ
มอบให้กับลังสิโรจน์
มาได้ร้องคู่กับท่านสส
คำมันสัญญา ที่ว่าเอาไว้ขายข้าวเมื่อไร จะได้แต่งงาน มันหมายต้องลายแหลกรานเพราะมีเหตุการณ์ทุกไม่บรรเทาก่อนข่าวควรคิด ชีวิตชาวนาเสี่ยงโชคชะตา ไม่เบา ไม่ช่วยต้องช่วยโศกเศร้าปีแล้วปีเรามองมนทนไป ปีก่อนน้ำท่วมเงินรวมไม่ติด เจ้ากรุงก็คิด ปิดทางถามไทยปีนี้ฝนแรงน้ำแห้งเหือดไป ข่าวปลาไม่ได้ตื่นตันอุลา
นาคู่มั่นคู่หมาย